นมแม่กินได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องเสริมนมกล่องแล้วก็หาแคลเซียมเสริมเพิ่มให้ลูกกินใช่ไหมคะอ่ะก็ต้องตอบเลยว่า1นะคะนมแม่สามารถกินได้เรื่อยๆนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่นะคะ ให้ลูกกินนมแม่ยาวนานจนถึง2ปีหรือนานกว่านั้น คือหมายถึงว่าถ้าเกินกว่า2ปีแล้ว คุณแม่ยังคงมีความสุขกับการที่จะให้นมลูก สามารถให้ลูกกินนมแม่ได้ยาวนานได้เลย เพราะว่านมแม่เองนะคะ ก็จะยิ่งกินนานนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ให้ลูกแข็งแรงลดการเจ็บป่วยของลูกได้เนาะ ทีนี้ถามว่าไม่ต้องเสริมนมกล่องใช่ไหม ถ้าเกินกว่า1ปีขึ้นไปปริมาณนมแม่ยังเยอะมากพออยู่อย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ต้องเสริมนมกล่องก็ได้ แต่ถ้าวันเวลาผ่านพ้นสัก1ปีครึ่ง คุณแม่เริ่มรู้สึกว่าปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่ค่ะ เริ่มลดน้อยลง คุณแม่สามารถเสริมนมกล่องรสจืดให้ลูกกินได้นะคะวันละ 1-2 กล่องได้ แต่ถ้าสมมุติว่าทำทุกทางลูกเองก็ปฏิเสธการที่จะกินนมกล่องเสริมนะคะ เนื่องจากว่านมแม่เองค่ะอาจจะมีข้อด้อยในเรื่องของปริมาณแคลเซียมนะคะ ที่อาจจะไม่ได้จึ้งตาจึ้งใจนะคะเนาะคุณแม่ก็อาจจะต้องมองหานะคะ อาหารที่ให้แคลเซียมสูงๆมาให้ลูกทานก็ยกตัวอย่างเช่นชีสปลาตัวเล็กที่กินได้ทั้งก้างนะคะเนาะอื่นๆเหล่านี้ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติลูกเองนะคะ ก็ยังไม่ยอมกินอีกนะคะ การมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมแคลเซียมสำหรับเด็กนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณแม่ได้ค่ะ งงไหมถ้างงพิมพ์มานะคะ